อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูราคารถยนต์บ้างของ Tesla นะคะ ตอนนี้นะคะเขาขึ้นราคารถยนต์ไฟฟ้าทั้ง สี่ รุ่นแล้วนะคะ ใครที่อยากจะซื้อนะคะ ในอนาคตก็ลองพิจารณาดูว่าเขาจะขึ้นราคาประมาณไหนเท่าไหร่นะคะ คือเขาบอกว่าอย่างที่เรารู้จักกันนะคะ Tesla เนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ของโลกเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรับขึ้นราคารถยนต์พลังงานไฟฟ้าของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเล็กน้อยแล้วแหละ คือจริงๆ จริงๆน่ะเขาปรับราคาไฟฟ้าจริงๆเมื่อก่อนนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาปรับลดลงเพื่อกระตุ้นยอดขาย ถูกไหมคะ ทำให้คนอยากจะซื้อรถมากขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ๆจากที่ปรับลดเขากลายมาเป็นปรับขึ้นราคาค่ะพี่โน้ตทั้ง สี่ รุ่นเลยนะคะ
อืม
อย่างเช่นรุ่นที่เป็นมาตรฐานเลยโมเดลสาม
<chuckles>
แล้วก็โมเดล Y เนี่ยปรับขึ้นราคา สองพัน เหรียญ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันสองร้อย บาท ทำให้ราคาของโมเดลสามนะคะอยู่ที่ เอ่อ สี่พันสาม สาม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หก ล้านบาท ส่วนโมเดล Y นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ก็ขึ้นอย่างละ สองพัน นะคะ โมเดลสาม แล้วก็โมเดล Y มาดูรุ่นพรีเมียมกันบ้าง อันนี้ปรับขึ้น ปรับขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ไม่ใช่ สองพัน แต่ว่าปรับขึ้น ห้าพัน เหรียญด้วยนะคะ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ก็จะทำให้ราคารถยนต์พลังงานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มีอยู่ สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นโมเดล S กับโมเดล X เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างละ ห้าพัน เหรียญ มาดูราคาของโมเดล S ค่ะ ก็อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือว่าประมาณราวๆ สามจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทนี่นะคะ ส่วนโมเดล ส่วนโมเดล X นะคะ อยู่ ปรับขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือว่าประมาณ สามจุดสี่เจ็ด ล้านบาท ราคาแรงอยู่นะคะ
ไม่
ปรับขึ้นจาก สองพัน อย่างละ สองพัน ถ้าหมด ถ้าเป็นรุ่นปกตินะคะ ขึ้น สองพัน เหรียญ แต่ถ้ารุ่นพรีเมียมคือขึ้นมา ห้าพัน เหรียญเลยพี่โน้ต อืม
โอ้ก่อนจะไป
ขึ้นทั้งสองรุ่นเลยนะคะ
Tesla นี่ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์จากคุณรัตดาแอมนะครับ บอกว่าถ้าเอาระบบจับความร้อนมาใช้กับทุกอย่างจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยมีความร้อนจริงนะ
อืม
อันนี้ผมเห็นด้วยนะ กลายเป็นว่าแดดเราเนี่ย
จริงค่ะ ร้อนมาก
แดดเราอาจจะไม่เข้มมากแต่ว่าร้อนเนี่ย
ไม่มีหน้าหนาวเลยนะพี่โน้ตต้องบอกก่อน
อันนี้เห็นด้วย ร้อนจริง <chuckles> นะครับ
<chuckles>
แล้วก็คุณ
กรุงเทพไม่มีหนาวเลยค่ะ มีแต่ร้อนอย่างเดียว
เฮ้ย เมื่อเช้าเดินออกมาโอเคนะ
อืม
เมื่อเช้าโอเคนะอากาศดีนะ
ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกต้นรายการว่าวันนี้อากาศดี
อากาศดีนะเออ
แต่ถ้าไปทางภาคเหนือ เชียงราย อะไรอย่างเงี้ย บ้านที่เดือนอยู่นะคะ โอ้โฮ ตอนนี้อากาศแบบสดชื่นแจ่มใสมาก เห็นหมอกเล็ก ๆ เห็นแบบ น้ำค้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กรุงเทพก็จะหายากสักหน่อย ต้องขึ้นไปบนดอย อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเห็น
พี่คิดว่าหลังจากอาทิตย์หน้าเราพี่อาจจะใช้การถ่ายทอดจากนอกสถานที่บ้างละ
<chuckles>
เพราะว่าคิดว่าอาจจะต้องไปเดินทางบ้างละนะฮะ
อืมมีแพลนไปเที่ยวเหรอคะ?
แล้วก็คุณต๊อกแต๊กแบล็คพลัสครับ บอกว่าอินเวอร์เตอร์คืออุปกรณ์ทางไฟฟ้าที่ใช้สำหรับเปลี่ยนกระแสไฟตรงเป็นกระแสไฟสลับขอบคุณนะครับ นี่
อืม
แล้วก็คุณอ้อเบนนะครับ บอกว่าถ้าเปลี่ยนรถติดไปขายคาร์บอนเครดิตน่าจะดีนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยน อี วี ไทยจะได้คาร์บอนเครดิตสูงมากเลย เออ ก็จริงนะ ก็
<chuckles>
ตอนนี้ครับมากลับมาที่ Tesla Tesla เนี่ย เอ่อ วันสองวันนี้นะ น้องเดือน
ใช่ต้องต้องถามพี่โน้ตก่อนว่าใช้ดีไหม
เขา ครองอันดับนะ
มีคุณผู้ชมถามมาว่า ต้องถามก่อนว่าใช้ดีไหม
ใช้ดี ใช้ดี
<chuckles>
ใช้ดี ใช้ดี ชอบ ชอบ เป็นรถที่มัน มัน มันขับง่าย แล้วก็เอ่อ หน้ามันก็สั้นเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ไม่ต้องไปเติมน้ำมงน้ำมันเนี่ยแล้วก็มัน
คล่องตัว
มันสบายอ่ะ เป็นรถที่แบบพอขับแล้วเราก็ แต่โอเค การประกอบหรือว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันจะดูแบบพลาสติกมากไปหน่อยนะ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับเขาก็มีนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาหนังแท้อะไรมา เพราะฉะนั้นข้างในรถมันก็จะดูแบบ
อืม
เอาภาษาชาวบ้านเรียกว่าก๊อกแก๊กแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเป็นรถที่ดีนะ
<chuckles> ดูจะแบบก๊อกแก๊ก แต่ว่าก็ใช้งานได้ดีนะ
ใช่ คราวนี้อย่าง Tesla เนี่ย
เพราะว่าราคาก็แรงอยู่นะคะพี่โน้ต
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องเดือน
อืม
หุ้นเขาเนี่ยขึ้นแบบขึ้นเยอะมากนะ
ค่ะ อืม
ขึ้นเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทีมงานขึ้นมาหน่อยสิ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
หุ้นของ Tesla ใช่ไหมคะ?
เขียว เขียวอื้อเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย อีลอน มัสก์เนี่ยขึ้นไปเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกครับ
อืม
เพราะหุ้นขึ้นมากๆดูคุณ
ครองครองแชมป์เศรษฐีเลย
ขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะ เมื่อวานขึ้น สองร้อยมั้งเนี่ย
อืม
แล้วก็เมื่อวานขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นอีกนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดดูว่าขนาดว่าหุ้นขึ้นขนาดนี้นะ ขึ้นราคารถอีกนะ อย่างรุ่นละ สองถึงสามพัน ถึง ห้าพัน เหรียญเนี่ย
ค่ะ
ราคาที่ต่างประเทศเนี่ย อย่างโมเดล S เนี่ยอยู่ สาม ล้านบาทเนี่ย แปลว่าถ้ามาถึงเมืองไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
บวกไปบวกมาภาษีนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ
ภาษีอีก โอ้โฮ
สิบ ล้านนะครับ สำหรับ Tesla ถ้าโครงสร้างภาษีเมืองไทยยังไม่เปลี่ยนเนี่ยนะ
จริง
เพราะฉะนั้นโมเดล
อืม
S เนี่ยนะครับ ถ้าพี่เขาขึ้นอีก ห้าพัน เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่
<chuckles>
หนึ่งแสน
จะอยู่ที่เท่าไร?
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
เก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
ก็คือที่นู่นก็ สามล้านห้านะ ปกติเรา
สามล้านห้า
คูณกันเล่นง่ายๆเนี่ย พอรถที่อยู่ที่นู่นเท่าไหร่ คูณสามไปบ้านแล้วก็เกือบเกือบสิบเอ็ดล้านนะจ๊ะ โอ้โหนะครับตอนนี้
อืมนั่นน่ะสิ
Tesla ยังไม่ได้ออกมาบอกนะครับ ว่าเหตุผลในการที่ขึ้นราคารถครั้งนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่าก็บอกว่า เออ เนี่ยมันขาดทุนนะ รถ รถที่แบบว่าคนซื้อเยอะ
อืม
แล้วก็ทำไปแล้วขาดทุนเนี่ย ก็คือรถที่มีคนนิยมมาก อย่างเช่น โมเดล สาม แล้วก็โมเดล
อืม
Y นะคะ ก็
ที่ราคาถูกหน่อยก็เลยขาดทุน
อันนี้ก็คือ